สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็มารวมความน่ารักน่ารักของน้องแมวมาให้ชมค่ะ พี่ขนเงินกับน้องดัมมี่ นี่ก็จะเล่นกันประมาณนี้ น้องมี่ชวนเล่นพี่พี่เงินแกล้งเฉย อุ้ย มีอะไร มีอะไรมาน้องลุกนั่งดูมีนกนี่เอง
อยู่ตรงนี้
นกอยู่หน้าบ้านค่ะ
อืม
สวัสดีพี่น้อง น้องมี่ดูท่านอนน้องมี่ เอ้า พี่เงินหนีน้องไปไหนล่ะ พี่เงินครับ นี่แล้วน้องก็จะนอนด้วยกันอยู่ประมาณนี้ นี่ นี่ก็อีกจุดหนึ่ง ก็จะอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ค่ะ ดูท่านอนน้องมี่ นี่ น้องแมวมีความสุขค่ะ นี่เปิดไฟให้ดูกันชัดๆเลย ดูท่านอนน้องมี่ค่ะ กับท่านอนพี่เงิน นี่ ความสุขที่ได้อยู่กับน้องแมวค่ะ นี่พอสักพักพี่เงินก็จะมานอนหนุนน้องมี่ หลับปุ๋ยเลยพี่เงินเนี่ย อุ้ย มาเบียดน้องนอน เอาหัวเกยน้องไว้ด้วย อ้าว คงจะเมื่อย อ้าว สักพักก็จะเป็นท่านี้อีกแล้วค่ะหันหน้าชนกัน ก็หลากหลายอิริยาบถค่ะ นี่ น้องมี่คงจะเมื่อยนี่ พลิกตัวมาฝั่งนี้ ที่ประจำที่น้องชอบนอนอีกที่ก็คือบนหลังตู้เสื้อผ้าค่ะ นี่ ก็มีความสุขกับการได้อยู่กับน้องแมวค่ะ พี่ขนเงิน แล้วก็น้องดัมมี่ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ